รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะไปไหนกันนะ
เดี๋ยวนะ
เราจะไปไหนกันนะ
เดี๋ยว เราต้องดูสคริปต์แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ VDR วันแรกหลังจากนอนมาคืนหนึ่ง ครับ
คืนหนึ่งที่ไม่ได้นอน
เราจะไปไหนกันนะ
เออเดี๋ยว
ดอยตุงวะ
เราจะไปไหนกันนะโทรศัพท์
ดอยปุ่งดอยพยุงอะไรสักอย่าง
ดอยตรง
เราเราจะไปไหน
การเดินทางแล้วนะครับ เราจะใช้รถคันม่วงนี้
เรารู้ว่าเน็ตมันไม่ถึงอะดิ
ขึ้นไป เยี่ยม
พร้อมค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงใน เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับพระธาตุดอยตุง
ให้ยายนอนอยู่บ้านเถอะ
พบอินเสิร์ตสวยๆ
ดูมาข้างล่าง
คุ้มค่าไหม
คุ้มมากเพื่อนต้องไปดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต
เออขอบคุณมาก เออแต่
มันไกลป่ะจากเนี้ย
เชื่อมันพูดไม่น่าเชื่อถือเลยว่ะ
เออจริง
ขอทะเลหมอกหนึ่งช็อตหนึ่ง
อุ้ย เย็นดูมาข้างล่าง
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม เดินมา300 เมตร ไกลมากเลย มัน โอ้ คุ้มนะ คุ้ม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับคุ้มค่าไหม
คุ้มมากเพื่อนต้องไปดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต
เออขอบคุณมาก เออแต่
มันไกลป่ะจากเนี้ย
เชื่อมันพูดไม่น่าเชื่อถือเลยว่ะ
เออจริง
ขอทะเลหมอกหนึ่งช็อตหนึ่ง
อุ้ย เย็น
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม เดินมา300 เมตร ไกลมากเลย มัน โอ้ คุ้มนะ คุ้ม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me Ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
เราจะไปดูต้นโซบะที่ออกผลเป็นโซบะกัน ทิศเหนื
เย้เค
อ พื้นที่ราบทางทิศเหนือ
เหนือระดับน้ำทะเลกี่เมตร
950 เม
เย้เค
ต
ต้องกี่ดีวะ
ร สำหรับสวนดอยตุงกูต้องมองกล้องไหน กล้องนี้ใช่ไหม
พี่
ถ่ายแล้วสวย
แน่นอน
สำหรับสวนดอยตุงเนี่ยเป็นสวนที่สร้างขึ้นทางทิศเหนือของพระตำหนักใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ที่ราบ แล้วมันมีจุดประสงค์การสร้างเพื่อให้ผู้คนที่ไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศเนาะ
อืม
ได้ชมกับดอกไม้เมืองหนาวเพราะว่าที่เนี่ยสามารถปลูกดอกไม้เมืองหนาวได้ง่าย
ใช่ใช่ใช่
เนื่องจากสูงระดับน้ำทะเลถึง950 เมตร
อืมถูกต้องใช่ครับ
จริงไหม สวนนี้สร้างมาตั้งแต่ปี 2534 ครับ
อืม
มึงไม้ขาตั้งกล้องอยู่ที่ใคร
ครับสำหรับตรงนี้จะเป็นตรงกลางของสวนดอยแม่ฟ้าหลวงนะฮะที่เห็นข้างล่างนี้จะเป็น จุดถ่ายรูปชมวิวเป็นจุดที่สวยที่สุดในดอยแม่ฟ้าหลวงครับ
กูดูไม่น่าเชื่อถือ
นี่นะครับคือทางเข้าถ้ำที่เราจะไปฮะหรือที่เราเรียกกันว่าถ้ำหลวงนะฮะดูข้างหน้านะฮะว้าวแตงโม นะฮะท่านจะเห็นนะฮะว่ามีทางเข้านะฮะ
ไหน
ครับตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้วนะฮะ ถ้าท่านดูดีๆนะฮะท่านจะเห็นว่ามันเป็นถ้ำนะฮะ ถ้าไม่มีไฟมันจะมืดมากเลยนะฮะอากาศเย็นเย็นสบายนะฮะผ่านกันมาได้นะฮะ
น้ำแห้งเลย
เฉาก๊วยชากลางลาวนะ หอมอร่อยถูกใจ
ไปชิดขวานะครับ
พูดอะไรก็พูดเลย
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
ถ้าท่านดูดีๆอันนี้เป็นคนพื้นที่แต่ผมสัมภาษณ์ได้เลยครับคิดไงกับเหตุการณ์นี้มั้งครับ
แย่ค่ะหดหู่มากเลย
แล้วคิดว่าหมูป่าจะออกมาได้ไหมครับ
ออกมาได้แล้วนี่
หรอ ออกมาได้หรอ
เอ้า ออกมาตอนไหนวะ
ถามคุณตำรวจเลย
ครับครับมาแล้วครับ
เดลี่นิว
เจลลี่นิว
ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยคุณคิดไงกับเหตุการณ์นี้ คนพื้นที่
<laughs> คนพื้นที่
ไม่ใช่คนพื้นที่ มาเที่ยวที่นี่ไม่ใช่คนพื้นที่มาเที่ยวทำไมครับเนี่ยเอ้า นะอันนี้หินทั้งหมดเลยนะของจริงนะ
โอ้โห
อันนี้คือหัวนะโดนหัวแน่ๆเลยคงไม่มีใครโดนใช่ไหมครับ จะเล่นมุกเอาหัวโขกแต่กลัวเจ็บว่ะ นี่เรื่องจริงเหรอ โย่สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในถ้ำหลวงนะฮะเย็นมากเลยนะฮะ นี่เป็นแค่1 ใน 100ของสวนที่เราสามารถเข้าไปได้ซึ่ง
อ๋อมึงแข่งไงใช่ป่ะ
ใช่ ครับตอนนี้อยู่กับที่ ไร่ชาฉุยฟง แล้วเราอยู่นู่น
ครับ
สงสัยไหมทำไม
ทำไม
เกี่ยวกับต้นไม้เปิดประทุนไปแล้วครับ นี่ปกติเราจะได้ไปขึ้นจากตรงนู้นแทนนี่เราจะขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมา ฟังจากเสียง มาดูกันว่าจะมีอะไรให้คุ้มค่าที่เราเดินมาไหมไปช่างมัน
เราจะไป ตรงนู้น ตรง
นู่น
คาเฟ่
เราไปดูกันว่า
คาเฟ่ฝั่ง
มีอะไรหรือเปล่าเพราะตรงนี้เราเข้าไปแล้วมันเป็น ร้านเขาเรียกว่ายังไง
เป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารใช่แล้วแถวมันค่อนข้างยาว
เออ ใช่
แต่ว่าจะลองไปดูทางนู้นกันว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่า ครับจากเมื่อกี้เดินมาถึงแล้วตรงนู้นมีร้านชาแล้วมาถึงนี้ เป็นร้านชาอีกร้านครับ เชิญพบกับอินเสิร์ตชาสวยๆครับ
เอาแบบแว้นๆวะเด็กแว้นอะ อาซีดูซีดูเอวิตา
ปวดที่
เมื่อกี้เดินข้ามเขามาอีกลูกเพื่อมา
ร้านชาที่มีคนน้อยกว่า
ซื้อชาที่มีคนน้อยกว่ากูขอสามคำ
ฮะ
กูขอสามคำ
กูหิวน้ำ
เธอไม่เคยจะสนหรอกคนประเภทนี้ผู้ชายจะดูออก
งานไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก ก็ต้อง
เออถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูอยู่เงี้ยเหรอ
สอดข้างใต้ไง
24 ชั่วโมง คุณเคยสงสัยกันไหมว่านั่นคืออะไร วันนี้เรามาถามตอบ
อ้าวรวมตัว ตอนนี้เรากำลังไป
Let's go
ไปไหน
ไม่รู้เรากำลังจะ
ขึ้นรถกอล์ฟ
ขึ้นรถกอล์ฟ
ไปสิงห์ปาร์ค
เออไม่รู้เรียกว่ารถอะไรนะรถราง
รถกอล์ฟเอ้ยเออรถไกด์อะ
เออนั่นแหละ
รถนำทาง
นะ
Let's go let's go
แล้วก็ถึงกันแล้วนะครับ กับจุดหมายแรก เราเรียกมันว่าบ่อหงส์ เหมือนว่าจะมีหงส์อยู่ในบ่อนะครับ โอเคครับ
เอ็มบัปเป้
พึ่งหลวง
ไปนี่
มันลุมสมนางพญา พึ่งยักษ์พึ่งปีศาจ
มันคือหาอะไรกินตอนนี้หาอะไรกิน
พูดดิพูดดิพูดดิ ไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว
เราใช้ดีเลย
ไม่สีขาว
ไอ้นี่หมดไอ้บล็อกสีหมดก็เลยไปนี่
สีขาวนี่คือ บล็อกเคลย์ โอเคมันคืออะไร
การให้น้องๆเข้าไปชมไป เก็บความรู้เกี่ยวกับช้างของเราไนะคะ ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะคะ นอกจากจะ เด็กๆหรือน้องๆอาจจะคิดว่าเรามีเฉพาะการแสดงของช้าง
อ๋อ
พาเลโอโมสโตดอน
เขามีความแตกต่างแบบ เนาะ อุ้ย สุดจริง